สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Volks นะครับ Volkswagen นะครับ เป็น Volks caravelle นะฮะสำหรับคันนี้มาติดตั้งจอ Android นะฮะขนาด สิบ นิ้วด้านหน้านะครับ ก็มีการเชื่อมต่อกล้องถอยนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับนี่ครับ เป็นกล้องบันทึกหน้านะฮะจาก เอฟ วัน นะครับ ตัวนี้ จากค่าย Proof นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะฮะกล้องถอยพอเวลาเราเข้าเกียร์ถอยแล้วนะครับ กล้องถอยแสดงผลแบบนี้มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ตัดจากกล้องถอย โอเคครับ เราก็จะเห็นนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานฟังก์ชันหน้าจอนะครับ ในตัว จอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะฮะ ตัวนี้ แรม สอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทย แบ่งได้ สอง หน้าจอนะฮะ อันนี้วันเวลาอัปเดตนะครับ ตาม จี พี เอส เลยนะครับ อันนี้หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ เราก็เช็คได้ฮะ โดยการกดตัวนี้นะฮะ ว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้างนะครับ ผมเปิด YouTube กับ Map ไว้นะฮะ ผมกดค้างไว้อย่างนี้นะฮะ เราเลื่อน YouTube ไปวางซ้ายมือนะฮะ กด Map นะครับ ขึ้นมาครับ ก็จะเห็นนะ ฝั่งนี้ผมเล่น Map อยู่นะฮะ เป็นแผนที่ร้านแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ ฝั่งนี้เล่น YouTube นะฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ เล่นได้จริงไหมนะครับ อันนี้เป็น YouTube ของช่องทางร้านแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ มีงานอัปเดตทุกวันนะครับ เราเร่งเสียงได้นะ
เป็นไอซ์บลูนะครับตัดด้วยสีชมพูในสี่นิ้วฮะ power สองตัวครับผม
นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นแมปนะครับ เป็นแผนที่นะฮะ ก็สามารถปิดแอปเดียวได้โดยการกดกึ่งกลางหน้าจอไว้ แล้วก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปฝั่ง Map Map จะถูกปิดทันทีนะครับ เลื่อนไปฝั่ง YouTube YouTube ก็ถูกปิดนะครับ ให้เหลือแอปเดียวแบบนี้นะฮะ
ไฟด้วยคาปาหนึ่ง
ทำให้หน้าจอใหญ่ขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ฮะ กดเข้าไปฮะ หน้าจอก็ใหญ่แบบนี้เต็มจอนะฮะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ใช้โฟล์ค caravelle อยู่นะฮะ หรือใช้รถตู้รุ่นอื่นๆ สนใจที่จะติดตั้งจอ Android ติดรถ นะครับ เพื่อความบันเทิงสมบูรณ์แบบนะครับ ในการเดินทางสอบถามเพิ่มเติม ได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยครับ นะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ